แก่จิตกล้าค่อยๆเดินเข้าไป มองลอดช่องประตูที่ถูกตอกปิดไว้ด้วยไม้เก่าๆ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาหยุดหายใจ ในความมืด เขาเห็นร่างของบีมยืนอยู่หน้ากระดานดำ มือของบีมกำลังขีดเขียนอะไรบางอย่างลงไปอย่างช้าๆ ด้วยนิ้วมือเปล่าๆ อยู่ด้วยกันออกไปไม่ได้ ภาระรงตาเหลือก รีบวิ่งหนีออกไปทันที แต่ในขณะที่เขากำลังจะพ้นจากตึกเรียน เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ดังมาจากข้างหู คราวนี้ถึงตาคุณแล้ว หลังจากคืนนั้นภาระรงที่เห็นบีมในห้องเรียนห้าสามลาออกไปทันที ไม่แม้แต่จะกลับมาเอาของใช้ส่วนตัว แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ครูใหญ่สั่งให้ช่างไม้ไปตอกปิดประตูหน้าต่างให้แน่นกว่าเดิม แต่ตอนที่ช่างกำลังตอกตะปู เขากลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่างตรงช่องกระจกเก่าที่แตกร้าว มีรอยนิ้วมือปรากฏอยู่